วิหารโบราณเก่าแก่ อายุหลายร้อยปี วัดสายานพระราม ตำบลบ้านสา อำเภอแจ้ห่ม จังหวัดลำปาง เช้าแห่งวันใหม่ 1 มกราคม 2567 ขอความสุขสดใส จงมีแด่ทุกคนทุกท่าน ที่ติดตามคลิปของหลวงปู่ด้วยดีตลอดมา และตลอดไป ที่มีความรักความเมตตาต่อน้องๆ เหมียว พุทธทาสวัดโป่งชัย ขอจงมีความสุขกายสุขใจ มีอายุวรรณะสุขะพละ ปฏิภาณธนสารสมบัติ สมปรารถนาในสิ่งที่ปรารถนา ทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ
คือเป็นคนได้ต่อคำตั้งได้ครับ เออ คือคำของนายก แต่คำตั้งเนี่ย ภาษาที่สองบาท ยังไง เขาจะได้เริ่มตรงนี้ก่อน นะครับ ศาสนา